โอ้พี่น้องผู้มีศรัทธาครับ นี่คือเรื่องราวในแวดวงระดับโลกที่เราเก็บข้อมูลมาเพื่อที่จะนำมาบอกเล่าให้แก่ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของชาวตะวันตกที่เข้ารับนับถืออิสลาม พรรค Alternative for Germany ซึ่งมีความหมายว่าทางเลือกเพื่อเยอรมนี เป็นหนึ่งในแนวคิดหัวรุนแรงและสุดโต่งของเยอรมนี ซึ่งได้ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับในส่วนของการแนะนำตัวในเว็บไซต์ของพรรคว่าต่อต้านการอพยพและต่อต้านศาสนาอิสลาม โดยมีหัวหน้าพรรคที่ชื่อว่าองเดรส คาลบิชที่ได้เขียนไว้ในหน้า Facebook อย่างเป็นทางการของเขาเลยนะครับว่าอิสลามไม่เกี่ยวข้องกับเยอรมนี นี่เป็นเรื่องราวส่วนหนึ่งของผู้ที่เข้ารับอิสลาม ชายคนนี้มีชื่อว่าแวกเนอร์ ชื่อเต็มก็คืออาเธอร์ แวกเนอร์ ซึ่งสำเร็จการศึกษาในสาขาสารสนเทศเชิงพาณิชย์ หรือ Commercial Informatics จากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์ประยุกต์และศิลปะในฮันโนเวอร์ ซึ่งแวกเนอร์ได้กล่าวว่าเขาตัดสินใจเข้ารับอิสลามตั้งแต่ปี 2015 ช่วงเวลาเดียวกับที่เข้าสู่พรรคการเมือง Alternative for Germany แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปจนกระทั่งถึงเดือนตุลาคมปี 2017 อาเธอร์ แวกเนอร์ผู้นี้ก็ได้เข้ารับอิสลามและประกาศอย่างเป็นทางการ ชายคนนี้มีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับการเมืองของประเทศเยอรมนี ในขณะนั้นอาเธอร์ แวกเนอร์ได้เป็นสมาชิกพรรค Alternative for Germany และในเวลาเดียวกันเขาก็เป็นสมาชิกของคณะกรรมการรัฐสภาของรัฐบรันเดินบวกในชุมชนต่างๆ และในกิจการด้านศาสนาด้วยนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมปี 2018 แวกเนอร์ประกาศว่าเขาได้หันไปสู่อิสลาม เข้าสู่หนทางของศาสนาอิสลามศรัทธาต่ออัลลอฮ์และศึกษาเกี่ยวกับหลักการศรัทธาหลักการปฏิบัติในหนทางของอัลลอฮ์เขากลายเป็น muslim เต็มตัวนะครับในช่วงเวลานั้น และตรงกับช่วงเวลาที่มีการประท้วงการยอมรับการแต่งงานของเกย์หรือพวกรักร่วมเพศนะครับ เขาได้เข้ารับอิสลามหลังจากศึกษาค้นคว้าอย่างมากมายเกี่ยวกับศาสนานี้ จนกระทั่งนักการเมืองที่เคยอยู่ในพรรคที่มีจุดยืนต่อต้านศาสนาอิสลามอย่างหนักชาวเยอรมันวัย 49 ปีผู้นี้ได้เลือกชื่อของตนว่าอาหมัด หลังจากเข้ารับอิสลามไม่นานนะครับ อาเธอร์ แวกเนอร์ก็ได้ลาออกจากพรรค นี่คือสิ่งที่ชายคนนี้เลือก และนี่คือเรื่องราวของอิสลาม ชาวตะวันตก